การทำกับดักกุ้งฝอยจากขวดน้ำเนี่ยถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของเหลือใช้สิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเราจะนำมาประยุกต์เพื่อที่จะทำกับดักเอาไว้ดักกุ้งฝอยเอาไว้ประกอบอาหารต่อไปสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราได้ขวดน้ำมาแล้วเรานับจากไหลมาประมาณ1เซนติเมตรแล้วเราก็ทำการตัดให้ขาดออกจากกันเลยจากนั้นให้เรานำส่วนที่เป็นปากขวดเนี่ยกลับด้านสวมเข้าไปใช้มือกดให้ขอบเนี่ยเขาสนิทกันทำรูทั้งสองฝั่งนะครับเอาให้ตรงกันข้ามจากนั้นก็ใช้ไม้เสียบเข้าไปในลักษณะนี้นะครับใส่อาหารเข้าไปประมาณ1ช้อนวันนี้เราจะใช้เป็นอาหารไก่ หลักการทำงานก็คือกุ้งจะเข้าไปด้านบนแต่เวลาเขาจะออกเขาจะหาซอกหามุมออกเขาจะไม่ไปออกตรงที่เขาเข้ามาในตำแหน่งที่เราจะดักควรจะไม่ลึกจนเกินไปประมาณ1ฝ่ามือเขาก็จะอยู่ประมาณในลักษณะแบบนี้นะครับการดักกุ้งแบบนี้นะครับเราควรที่จะเก็บในช่วงเช้านะครับอย่าเพิ่งให้อากาศร้อน ถ้าเกิดอากาศร้อนเนี่ยเขาอาจจะตายนะครับเราควรที่จะเก็บทุกวัน กับดักกุ้งฝอยจากขวดน้ำนะครับเราทำขึ้นมาเพื่อที่จะดักกุ้งฝอยโดยเฉพาะนะครับช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายที่จะไปซื้ออุปกรณ์ในการดักกุ้งอีกส่วนหนึ่งช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายในการซื้ออาหารเพราะว่ากุ้งฝอยเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างที่จะสูงสามารถที่จะประกอบอาหารได้หลายเมนูหรือถ้าเกิดมีปริมาณที่มากๆเราก็สามารถที่จะนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่ง เทคนิคการทำกับดักกุ้งฝอยจากขวดน้ำเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำกับดักกุ้งฝอยจากขวดน้ำการทำกับดักกุ้งฝอยจากขวดน้ำเนี่ยถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของเหลือใช้แล้วก็เป็นสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเราจะนำมาประยุกต์เพื่อที่จะทำกับดักเอาไว้ดักกุ้งฝอยเอาไว้ประกอบอาหารต่อไปซึ่งถือว่าเป็นการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดนะครับ สาเหตุที่เราต้องทำกับดักกุ้งจากขวดน้ำนะครับก็คือเรามีขวดน้ำในปริมาณที่มากแล้วก็ในพื้นที่สวนของเราเนี่ยจะมีบ่อที่มีกุ้งฝอยอยู่เป็นจำนวนมากก็คือเราจะดักกุ้งฝอยขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการประกอบอาหารนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือขวดน้ำเปล่าสำหรับขวดน้ำเนี่ยเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ก็ได้จะเป็นขนาด500มิลลิลิตร600มิลลิลิตรหรือจะเป็น 1.25 ลิตร 1.5 ลิตรเราก็สามารถใช้ได้หมดขอให้เป็นขวดใสเราจะได้มองเห็นได้ง่าย แล้วก็จะมีไม้ไผ่ถ้าเกิดไม่มีไม้ไผ่ก็สามารถที่จะใช้ไม้อย่างอื่นแทนก็ได้แล้วก็แหลมปลายด้านหนึ่งเพื่อที่จะยึดไม่ให้ขวดเนี่ยเขาลอยออกจากฝั่งความยาวของไม้ก็น่าจะประมาณ1ฟุตพอดีสามารถที่จะถือได้สะดวกนะครับมีคัตเตอร์แล้วก็จะมีอาหารเอาไว้เป็นเหยื่อล่อสำหรับอาหารที่เราจะนำมาใช้เป็นเหยื่อล่อเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่อาหารไก่อาหารปลาดุกหรือจะเป็นอาหารที่เราปรุงขึ้นมาเองตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันวันนี้เราจะใช้เป็นอาหารไก่ สำหรับวิธีการทำนะครับ หลังจากที่เราได้ขวดน้ำมาแล้ว เรานับจากไหล่หรือจากบริเวณส่วนที่โค้งเป็นไหล่มาประมาณ1เซนติเมตรแล้วเราก็ทำการตัดให้ขาดออกจากกันเลย หลังจากที่เราตัดแล้วเราจะได้เป็น2ชิ้น จากนั้นให้เรานำส่วนที่เป็นปากขวดเนี่ยกลับด้านสวมเข้าไปใช้มือกดให้ขอบเนี่ยเขาสนิทกัน จากนั้นนะครับให้เราทำรูทั้งสองฝั่งนะครับ เอาให้ตรงกันข้ามไว้ยึดกับไม้ ยึดกับพื้นดินที่เราจะนำไปวางเป็นกับดักนะครับ จากนั้นก็ใช้ไม้ปลายแหลมที่เราเตรียมมาเสียบเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะได้กับดักกุ้งฝอยเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับวิธีการนำกับดักกุ้งฝอยมาดักกุ้ง เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยเราก็จะใส่อาหารเข้าไป อาหารที่จะใส่เข้าไปถ้าเป็นขวดขนาด 600 มิลลิลิตร เราจะใส่ประมาณ 1 ช้อน นี่จะเป็นอาหารสำหรับไก่ เราสามารถที่จะใช้เป็นเหยื่อล่อได้หรือถ้าใครมีที่เป็นอาหารปลาดุกก็ใช้ได้ เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ตามที่เราสะดวก หรือว่าจะเป็นพวกลำพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน หลักการทำงานก็คือกุ้งจะเข้าไปด้านบน แต่เวลาเขาจะออกเขาจะหาซอกหามุมออก เขาจะไม่ไปออกตรงที่เขาเข้ามา นั่นคือหลักการทำให้เขาออกไม่ได้ หลังจากที่เราใส่อาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอากับดักกุ้งเนี่ยไปดักกุ้ง ในตำแหน่งที่เราจะดักควรจะไม่ลึกจนเกินไป ถ้าเป็นขวดขนาด 600 มิลลิลิตรเนี่ย ความลึกก็ประมาณ 1 ฝ่ามือ ใส่ลงไปเลย เสียบลงไปในพื้นดินนะครับ ให้น้ำไหลเข้า ก็จะอยู่ประมาณในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดน้ำลึกเกินไป หรือตื้นเกินไปเราสามารถที่จะเลื่อนหาได้ สำหรับการดักกุ้งนะครับ ถ้าเกิดกุ้งมีปริมาณที่มาก กุ้งชุกชุมมากเนี่ย เราสามารถที่จะใส่ ในลักษณะที่ห่างกันไม่เยอะก็ได้ ใส่ในตำแหน่งที่เราสามารถใส่ได้สะดวก ครับนี่ก็จะเป็น ที่ดักกุ้งด้วยขวดน้ำตัวนี้เราดักไว้ตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวานช่วงเช้าวันนี้เรามาดู เราก็จะเห็นมีกุ้งอยู่นะครับ คือกุ้งจะเข้าไปด้านปากขวดที่เราตัดนะครับ แล้วเขาจะออกมาไม่ได้ วิธีการเก็บเราก็จะมีถุงตะข่ายไนล่อน การดักกุ้งแบบนี้นะครับ เราควรที่จะเก็บในช่วงเช้านะครับ อย่าเพิ่งให้อากาศร้อน ถ้าเกิดอากาศร้อนเนี่ยเขาอาจจะตายนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะปล่อยไว้นานจนเกินไป หรือให้มันข้ามคืนอีกคืนหนึ่งนะครับ เราควรที่จะเก็บทุกวันครับ ตัวนี้กับดักเรา4อันนะครับ เราก็จะได้กุ้งประมาณเกือบ2 ขีดนะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้เลย กับดักกุ้งฝอยจากขวดน้ำนะครับ เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะดักกุ้งฝอยโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้อาจจะดักพวกปลาซิวได้ แต่อาจจะได้ปริมาณที่ไม่เยอะ เพราะว่าโดยปกติแล้วกุ้งฝอยเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเชื่องช้ากว่าพวกปลา กับดักกุ้งฝอยที่เราทำจากขวดน้ำนะครับ สามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ จนกว่าขวดเนี่ยจะเสื่อมสภาพนะครับ ซึ่งจะมีสภาพที่คงทนอยู่ได้นานหลายปี ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายที่จะไปซื้ออุปกรณ์ในการดักกุ้ง อีกส่วนหนึ่งช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายในการซื้ออาหาร เพราะว่ากุ้งฝอยเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างที่จะสูง สามารถที่จะประกอบอาหารได้หลายเมนู หรือถ้าเกิดมีปริมาณที่มากๆ เราก็สามารถที่จะนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ ถ้าเกิดในสวนของท่านมี บ่อน้ำมีสระน้ำมีคลองไส้ไก่คลองต่างๆนะครับ แล้วก็มีกุ้งฝอยในจำนวนหรือปริมาณที่มากเนี่ยเราสามารถที่จะทำกับดักกุ้งฝอยจากขวดน้ำได้ ถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งของที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ แล้วก็การทำครั้งหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ยาวนานหลายปี เทคนิคการทำกับดักกุ้งฝอยจากขวดน้ำเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ